วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ การต่อสู้ของ ชุมชนหมู่บ้านนักกีฬา ล่วงเข้ามาเป็นวันที่สี่แล้วครับ ที่เรียกร้องให้การเคหะ ทำประชาพิจารณ์ก่อนที่จะขายที่ดิน เก้าสิบเก้า ตารางวา ให้กับ ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ทั้งหลาย ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่ดินสิบไร่ หลังข้างหรือหลังหรือข้างก็ได้กลุ่มที่ดิน เอกชนได้ฟ้องร้องที่ศาล ศาล ยก คำฟ้องยกฟ้องของโจทก์ก็คือเอกชน โดยกล่าวสั้นๆว่าโจทก์ ฟ้องโดยโจทก์ใช้สิทธิโดยไม่สุจริต เอกชนในที่สิบไร่ที่ ประมูลซื้อมาจากกรมบังคับคดีซึ่งเป็นที่ตาบอด ก็จะเป็นต้องดำเนินกระบวนการของศาลต่อไป จะเป็นอุทธรณ์หรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ขณะที่ที่ดิน เก้าสิบเก้า ตารางวาแปลงนี้ ไม่ต้องขออำนาจศาล ใช้อำนาจ ทาง ที่เหนือกว่า ให้เคหะขาย อย่างนี้ อย่างไหน เป็นอย่างไรก็ เชิญชมต่อไปได้ครับ
กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ทางคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทอง ได้ออกมาประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะแจ้งข่าวสารข้อมูลให้กับพ่อแม่พี่น้องของเราได้รับทราบรับรู้ถึงสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น และกำลังจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตวิถีชุมชนของเรา อันเนื่องมาจากการที่จะซื้อจะขายที่ดินแปลงอู่รถเมล์เก้าสิบสาม ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งในกรณีดังกล่าวเวลานี้ก็กำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะ และก็เป็นที่ ถกเถียงกันเป็นอย่างกว้างขวางทั้งในวงสนทนาระดับพื้นๆชาวบ้านคอกาแฟและรวมไปถึงบรรดาสื่อสารมวลชนทั้งหลาย บรรดานักท่องเน็ตทั้งหลาย เวลานี้สื่อออนไลน์ก็เอาข่าวนี้นะคะ ไปลงและก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแพร่หลายว่าในกรณีที่การเคหะแห่งชาติจะขายที่ดินแปลงนี้นะคะ จะก่อให้เกิดผลกระทบอะไรอย่างไร แก่ชาวชุมชนหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองบ้าง ก็เผอิญว่าวันนี้นะคะในนามของคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทอง ก็ได้รับจดหมายน้อยฉบับหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้ซึ่งส่งจดหมายมานี้ท่านก็ไม่กล้าที่จะระบุนามจริง แต่ก็เพียงให้เป็นนามแฝงมาว่าชื่อนางพิมพ์แม่ลูกอ่อนนะคะได้ส่งข้อความมาถึง คณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองว่านางพิมพ์นั้นมีความปวดร้าวใจยิ่งนักทันทีที่ได้ทราบข่าวว่าการเคหะแห่งชาติจะขายที่ดินแปลงอู่รถเมล์ เก้าสิบสาม ซึ่งนางได้ใช้อาศัยเดินทางออกไปทำมาค้าขายหากินอยู่นอกถิ่นเป็นเวลานานนับสิบสิบปีมาแล้วจนกระทั่งลูกหลานของนางเวลานี้ก็ได้เติบโตเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานออกมาอีกหลายคนนะคะซึ่งเวลานี้นางอดรนทนไม่ได้ที่จะถามไปยังท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติว่าท่านจะขายที่แปลงนี้จริงหรือ ท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติท่านก็ได้พยายามแล้วนะคะที่จะ บอกให้กับชาวพี่น้องหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองของเราทราบว่าการจะซื้อจะขายที่ดินแปลงนี้นั้นมันเป็นพื้นที่จัดประโยชน์ที่สามารถจะซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนางพิมพ์เหมือนฟ้าฟาดกลางดวงใจจึงถามท่านผู้ว่ากลับไปว่าแล้วท่านคิดไหมว่าการที่ท่านจะขายพื้นที่ซึ่งท่านบอกว่าสามารถขายได้เนื่องจากเป็นพื้นที่จัดประโยชน์ของการเคหะนั้นนางและลูกของนางรวมทั้งลูกเล็กลูกเด็กเล็กแดงที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาจะเดือดร้อนเพียงใดกับการที่เราจะต้องอาจจะไม่มีรถเมล์สาย เก้าสิบสาม ท่านตอบมาว่า รถเมล์สาย เก้าสิบสาม นั้นอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคมไม่เกี่ยวกับการเคหะแห่งชาติท่านก็เหมือนจะเบี่ยงประเด็นให้เราเห็นว่าถึงแม้ท่านจะขายพื้นที่ตรงบริเวณนั้นไปแล้วอู่รถเมล์ เก้าสิบสาม ก็ไม่เกี่ยวกับท่านขอโทษเถิดนะคะถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ในฐานะของผู้บริหารการเคหะแห่งชาติก็ตามในฐานะที่เราเป็นชาวบ้านตาดำๆคนหนึ่งวันนี้เรากลับมีความรู้สึกว่าท่านกำลังจะทอดทิ้งเราเราเคยอยู่ร่วมกันมานับเป็นสิบยี่สิบปีก่อนหน้านี้ซึ่งกลายเป็นที่ตรงนี้เหมือนแผ่นดินเกิดและเหมือนแผ่นดินที่เราฝากกายวันสุดท้ายที่เราหวังว่าครอบครัวเล็กๆของเราบ้านหลังเล็กๆของเราที่เราไม่มีปัญญาจะไปหาซื้อบ้านราคาสิบล้านที่อื่นอยู่ได้แล้วนอกจากรูหนูเล็กๆที่เราได้อาศัยอยู่กันมาจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเราเราจะเกิดตรงนี้เราจะตายตรงนี้แต่วันนี้สิ่งที่เรากำลังจะได้รับเป็นผลกระทบจากการที่ท่านจะซื้อจะขายที่ดินแปลงนี้นั้นกลับกลายเป็นว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเราชาวชุมชนหมู่บ้านนักกีฬานางพิมพ์อดรนทนไม่ไหวนางจึงส่งจดหมายน้อยถึงคณะกรรมการชุมชนว่าได้โปรดเถิดขอร้องไปยังท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติขอได้โปรดหันมองชาวชุมชนหมู่บ้านนักกีฬาสักนิดหันมาตอบคำถามเราสักหน่อยหนึ่งเถิดว่าท่านจะขายที่ดินแปลงนี้จริงหรือว่าท่านจะสามารถที่จะทำให้ รถเมล์สาย เก้าสิบสาม อยู่กับเราตรงนี้ได้หรือไม่ ถ้าหากท่านสามารถที่จะทำให้รถเมล์สาย เก้าสิบสาม ยังอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนขายแล้วเจ้าของที่เดิมเขาจะเจ้าของที่รายใหม่เขาจะยอมให้รถเมล์อยู่ที่เดิมได้อีกสักกี่นานแค่ไหนอาจจะเป็นเดือนเป็นปีสองปีหรือสามปีหลังจากนั้นพอเสียงของนางพิมพ์ซาลงท่านจะเอารถเมล์เราออกอีกหรือไม่ก็ขออนุญาตใช้เสียงนี้ถามดังๆไปยังท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติด้วยนะคะว่าวันนี้คนตัวเล็กๆอย่างนางพิมพ์กล้าที่จะเขียนจดหมายเพื่อที่จะประกาศตัวเองว่าในฐานะประชาชนคนเสียภาษีคนหนึ่งกล้าที่จะทักท้วงทวงสิทธิ์ของตัวเองเพื่อที่จะบอกกับทุกๆคนให้รู้ว่าแม้แต่นางซึ่งเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งอายุอยู่ประมาณสักหกสิบได้กล้าเขียนจดหมายมาถามเราขนาดนี้พ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองขาขอกำลังใจให้นางพิมพ์ด้วยนะคะมายืนเคียงข้างนางพิมพ์เถอะนะคะมาเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะเรียกร้องที่จะทวงถามไปยังการเคหะแห่งชาติว่าท่านจะขายที่แปลงนี้จริงหรือว่าท่านจะยอมให้เขาเอารถเมล์ออกไปจากหมู่บ้านนักกีฬาจริงหรือและความเดือดร้อนทั้งหลายเหล่านั้นท่านจะแก้ไขอย่างไรท่านจะช่วยเราในการที่จะทำให้ลูกหลานของเราไม่ต้องลำบากเดือดร้อนในการที่จะต้องเดินทางไปเรียนหนังสือหรือแม้แต่ตัวนางพิมพ์และพี่น้องของเราคนอื่นๆจะต้องออกไปทำมาหากินนอกบ้านจะต้องออกไปทำมาหากินต่างถิ่นแล้วบินกลับรังในตอนเย็นด้วยรถเมล์สาย เก้าสิบสาม มืดวันนั้นเราอาจจะต้องหันกลับมองตากันปริบๆว่าจะแก้ไขอย่างไรถ้าหากว่าวันนี้เราไม่ทวงถามคำถามนี้ไปยังท่านก็ขอได้โปรดเถิดนะคะขอได้โปรดสงสารขอได้โปรดเห็นใจเราคนจนๆขอได้โปรดสงสารคนที่ไม่มีทางที่จะซื้อเก๋งขี่ไม่มีทางที่จะมีรถวอลโว่โฟร์วีลขี่อย่างท่านได้โปรดเห็นใจเราสักนิดนึงคนจนๆอย่างเราวันนี้กล้าที่จะออกมาเรียกร้องทวงถามสิทธิของเราเพียงเพื่อให้ท่านได้เห็นว่าเราพร้อมแล้วที่จะขอคุยกับท่านที่จะขอไปพบท่านขอเพียงให้ท่านนะคะได้มีคำตอบกับเราสำหรับเรื่องนี้ว่าจะทำอย่างไรหรือจะเป็นการดีอย่างยิ่งขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งถ้าท่านจะกรุณาลงมาพบเรามาหาเราเราพร้อมที่จะเปิดเวทีชาวบ้านพูดคุยกับท่านด้วยความรักด้วยความเคารพต่อท่านอย่างสูงยิ่งขอได้โปรดมาตอบคำถามเราสักนิดเถอะนะคะว่าท่านจะขายที่แปลงนี้จริงหรือหลายวันมานี้นะคะเราพยายามที่จะบอกกับพ่อแม่พี่น้องของเราว่าท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติเองท่านก็หนักใจท่านก็ไม่สบายใจท่านก็ลำบากใจแต่ถึงกระนั้นก็ตามความหนักใจความไม่สบายใจและความลำบากใจของท่านนั้น เทียบกับความทุกข์ของชาวชุมชนหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองแห่งนี้นะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับถ้าหากถึงกับว่าท่านจะต้องขายแล้วจริงๆความเดือดร้อนนั้นถึงตัวเราแล้วจริงๆท่านจะช่วยเราแก้ไขอย่างไรโปรดเถิดนะคะเห็นใจเราเถิดมาหาเราหน่อยมาคุยกับเรานิดนึงเราคงไม่มีปัญญาที่จะเอารถ บัสสักสี่ห้าคันบรรทุกพี่น้องเราไปพบท่านที่การเคหะแห่งชาติได้ส่งใครมาก็ได้ตัวแทนของท่านนะคะ มาเล่าให้เราฟังเถิดว่ามันเป็นความจริงเพียงใดที่ท่านจะขายที่แปลงนี้มันเป็นความจริงเพียงใดที่ท่านบอกว่าท่านกำลังจะขายด้วยมันเป็นเรื่องของการจัดประโยชน์ในที่ดินที่ท่านสามารถจะขายได้จริงหรือไม่และมันผิดด้วยพรบว่าด้วยการเคหะแห่งชาติไหมที่การจะซื้อจะขายที่ดินหรือในกรณีที่จะทำนิติกรรมสัญญาใดๆนั้นท่านจะต้องเข้าสู่มติที่ประชุมบอร์ดหรือท่านอ้างว่ามันเป็นอำนาจในการที่ท่านจะสามารถตัดสินใจซื้อขายได้เองโดยไม่ผ่านมติที่ประชุมบอร์ดถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนะคะเราก็รู้สึกเสียใจผิดหวังและเศร้าใจเป็นอย่างยิ่งเหลือเกินกับความหวังลิบหลีที่เรามีที่หวังว่า ข้าราชการระดับใหญ่ เป็นถึงบริหารผู้บริหารบอร์ดการเคหะแห่งชาติกล้าที่จะตัดสินใจโดยลำพังกล้าที่จะเซ็นคนเดียวโดยอ้างว่าเป็นอำนาจของท่านเพียงคนเดียวไม่ผ่านมติที่ประชุมบอร์ดนั้นเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ต้องกล่าวคำนี้ด้วยว่าวันนี้ทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นเงินเดือนของท่านที่เป็นค่าข้าวที่เป็นค่าอาหารของลูกท่านก็ล้วนมาจากส่วนหนึ่งซึ่งเป็นภาษีที่ได้จากตัวคนตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่อาศัยร่วมกันในชุมชนแห่งนี้ขออภัยที่ต้องกราบเรียนท่านตามตรงว่าขอได้โปรดอย่าเอาเงินภาษีของเรามาทำร้ายเราด้วยการกล้าที่จะตัดสินใจเซ็นสั่งเซ็นที่จะซื้อจะขายที่ดินแปลงนี้โดยไม่ผ่านที่ประชุมบอร์ดโดยไม่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการบอร์ด เราทราบมาว่าภายในอาทิตย์นี้จะมีการประชุมบอร์ดครั้งสุดท้ายเพื่อลงมติในเรื่องนี้แต่ท่านก็แว่วว่าเป็นอำนาจโดยชอบที่ท่านจะพิจารณาและตัดสินใจด้วยตนเองขอฟ้าเบื้องบนเป็นพยานเป็นพยานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอได้โปรดดลบันดาลจิตใจของท่านผู้ว่าราชผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติได้โปรดอย่าได้ตัดสินใจ
นั่นแหละ นี่ก็มาร่วมประท้วงกับประชาชนเหมือนกันครับ
ที่จะซื้อจะขายที่ดินแปลงนี้กับเจ้าของที่ดินเอกชนนั้นเลยอันเนื่ มาจากว่าความทุกข์
พันธุ์อะไรครับ
พิทบูครับ
ยากเดือดร้อนที่เราได้รับเวลานี้นั้น
ตัวผู้
ตัวผู้ครับผม
มันมากมายเกิน
กี่ปีฮะอายุ
สี่เดือนครับ
กว่าจะเยียวยาด้วยความด้วยคำพูดเพียงคำว่ามันเป็นอำนาจโดยชอบที่ท่านจะตัดสินใจซื้อโดยลำพังหรือขายโดยลำพังหรือนิติกรรมสัญญาใดๆโดยไม่ผ่านมติหรือที่ประชุมบอร์ดน่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ยินคำนี้ขอได้โปรดหันกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเถิดว่าหากท่านต้องตัดสินใจเช่นนั้นจริงๆแล้วผลกระทบอันเกิดจากการที่ท่านกระทำลงไปไม่ว่ากรณีใดๆนั้นล้วนตกแก่คนสองหมื่นกว่าคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองล้วนมีผลกระทบถึงพี่น้องที่อยู่หมู่บ้านชาลิสามีผลกระทบถึงพี่น้องที่อยู่หมู่บ้านปรางทิพย์มีผลกระทบถึงพี่น้องที่อยู่ศรีพุทธาหมู่บ้านศรีพุทธามีผลกระทบถึงพี่น้องที่อยู่ประชาสุขคอนโดมีผลกระทบถึงพี่น้องที่อยู่หมู่บ้านกลางเมืองอยู่หมู่บ้านอยู่สบายหมู่บ้านเสรีและตลอดสุดแนวถนนกรุงกรีฑาทั้งสิ้นขอได้โปรดคิดถึงหัวอกของคนจนๆเหล่านั้นอันจะเกิดการเกิดจากการตัดสินใจเพียงชั่วลายเซ็นเดียวที่ท่านจะเซ็นจะซื้อจะขายภายในอาทิตย์หน้านี้ขอได้โปรดหันมาฟังเราสักนิดขอได้โปรดพิจารณาอีกสักครั้งเห็นใจเราเถอะสงสารเราเถอะเราเดือดร้อนมากพอแล้วเราอยู่ลำบากขัดสนก็มากพอแล้วหากแม้ท่านต้องคิดหรือทำอย่างใดๆโดยการที่ท่านทำเพียงลำพังไม่ฟังเสียงเราเลยนั้น
โอ้น่ารักเนาะ น่ารักมากเลย
มันก็จะเป็นขัดเป็นการขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นอย่างยิ่งทีเดียวอันเนื่องมาจากว่าณวันนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนั้นได้บัญญัติไว้มาตราหนึ่งว่าถ้าหากการกระทำใดๆของหน่วยงานรัฐที่จะมีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติต่อสิ่งแวดล้อมต่อวิถีชีวิตและต่อความเป็นอยู่ของชุมชนนั้น หน่วยงานรัฐจะต้องลงมาทำการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผู้ได้รับผลกระทบผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำนั้นๆหากท่านนี้ทำเช่นนี้ก็แสดงว่าท่านกำลังกระทำ ต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญอันว่าด้วยสิทธิชุมชนนี้ขอได้โปรดอีกสักครั้งหนึ่งพิจารณาและใคร่ครวญให้รอบคอบขอร้องท่านด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งมิได้หวังว่าเสียงนี้จะเป็นการไปทำให้ท่านต้องระคายเคืองแต่ประการใดแต่เพราะความทุกข์ร้อนแต่เพราะความจำเป็นแต่เพราะความเดือดร้อนลำเค็ญเป็นอย่างยิ่งเราจึงกล้าที่จะมายืนตรงนี้เพียงเพื่อที่จะเรียกร้องให้ท่านได้หันมองเราคนจนๆสักครั้งคนอย่างนางพิมพ์ไม่ได้มีคนเดียวในหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองคนอย่างนางพิมพ์มีเป็นนับร้อยนับพันครัวเรือนในหมู่บ้านนักกีฬาแห่งนี้คนอย่างนางพิมพ์มีที่อยู่แค่รูหนูอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาแห่งนี้แต่ปรากฏว่าคนอย่างนางพิมพ์ก็กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการที่กลายเป็นสิ่งซึ่งจะทำให้ ผู้มีอำนาจบางคนในบ้านในเมืองอาศัยเอาความด้อยในความรู้ในเศรษฐกิจที่ไม่อาจจะเรียกร้องต่อรองใดๆได้ทางการเมืองนั้นมา หากินบนความทุกข์ยากของชาวบ้านหากินบนความเดือดร้อนของเราขอได้โปรดเถิดเห็นใจเราเถิดเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งสิทธิพลเมืองของเราก็มีเท่ากับท่านเงินภาษีดีไม่ดีเราก็อาจจะเสียมากกว่าท่านด้วยซ้ำเพราะความที่เราไม่สามารถที่จะมีอำนาจไปต่อรองบิดเบือนบัญชีใดๆที่พอจะมีกับเขาบ้างนิดๆหน่อยๆนั้นเราก็ยังคงมีสถานะของความเป็นคนไทยเช่นเดียวกับท่านขออนุญาตใช้เสียงนี้นะคะวอนวิงวอนไปยังท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติได้โปรดพิจารณาใคร่ครวญนะคะถึงผลดีผลเสียถ้าหากท่านจำต้องไม่ว่าจะได้รับแรงกดดันทางการเมืองหรืออิทธิพลใดๆจากใครผู้ใดก็ตามและต้องขายที่ดินแปลงนี้ขอได้โปรดลงมารับฟังความคิดเห็นของเราด้วยเถิดว่าเราคิดอย่างไรว่าเรารู้สึกอย่างไรกับความทุกข์ร้อนที่เรากำลังจะได้รับกับผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้นจากการที่ท่านจะขายที่ดินแปลงนี้ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ตารางวา บริเวณนี้อยู่ตรงจุดของ อู่รถเมล์สาย เก้าสิบสาม ปัจจุบัน มีเนื้อที่หน้ากว้าง สิบสอง เมตร ยาวเข้าไปด้านซ้าย สามสิบเอ็ด เมตร ยาวเข้าไปด้านขวา สามสิบห้า เมตร ซึ่งเข้าไปจรดกับที่ของที่ดินเอกชนที่อยู่ด้านหลังที่ดินแปลงนี้ รวมเนื้อที่ทั้งสิ้น เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ตารางวา เวลานี้เคาะราคาแล้วออกมาที่ตารางวาละ ห้าหมื่น บาท ถามพี่น้องว่า เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ตารางวา เป็นเงินเท่าไหร่ เงินเหล่านั้นเนี่ย การเคหะได้ แต่หัวใจชาวบ้าน ท่านซื้อไม่ได้ ถ้าแม้ว่ามันจะเป็นเงินจำนวนมหาศาลมากมายเพียงใด แต่มันได้ไปบนความทุกข์ยาก บนความเดือดร้อน บนความลำเค็ญ บนความอึดอัดคับข้องของคนทั้งหมู่บ้านนักกีฬา ของคนทั้งถนนสายกรุงเทพกรีฑาท่านกล้าที่จะเหยียบย่ำหัวใจเราหรือ ทุ่งกุลาร้องไห้ อันเขาชื่อว่าทุ่งหมาหลงมาก่อน ว่าแรงนะ ก็ไม่แรงร้ายเท่าน้ำใจท่าน ก็ไม่แรงร้ายเท่าหัวใจของนายทุน ที่กำลังจะมาซื้อที่แปลงนี้ แล้วถามหน่อยเถิด ว่าท่านคำนึงถึงความเดือดร้อน ที่เรากำลังจะได้รับอยู่หรือไม่ ท่านมีเงิน ท่านมีอำนาจวาสนา ท่านรวยล้นฟ้า ท่านซื้อได้ทั้งแผ่นดิน แต่ท่านซื้อหัวใจคนหมู่บ้านนักกีฬาไม่ได้ ก็ต้องขออนุญาตใช้เสียงนี้กล่าววิงวอนไปยังท่าน ผู้มีอำนาจมีอิทธิพลทั้งหลายรวมทั้งผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติด้วย ขอได้โปรดพิจารณาอีกสักครั้งหนึ่ง ขอได้ใคร่ครวญไตร่ตรองอีกสักครั้ง หากท่านต้องกระทำการใดๆ อันเป็นการขัดต่อสิทธิ ชุมชนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ขอใช้เสียงนี้วิงวอนถึงท่านด้วย ขอได้โปรดพิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ